คุณคุณคุณกดคุกเข่าตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลย
โอเคครับรับทราบครับ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยส่ง จี พี เอส นะรอก่อนรอก่อน ตาม จี พี เอส มาตาม จี พี เอส มาส่ง จี พี เอส ให้ เออเออเออ รอเพื่อนผมมาก่อนเดี๋ยวค่อยส่ง จี พี เอส พี่เปา
รับทราบครับ นี่ใครบอกได้ไหมคะว่าเป็นใครอะ
ผมชื่อโทมัส ปักคำผาน
อะไรนะ ถูกวัดอะไรนะครับ
ผมชื่อโทมัสคำผาน
กำผานโอเคครับรับทราบครับ โอเค รับทราบครับ หมอเหม่อสักครู่นึงครับ ครับผม ประเทศไทยครับ
ส่ง จี พี เอส ยังเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวส่ง จี พี เอส ไปให้ครับเดี๋ยวส่งจี
ยังยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งส่ง
พี เอส ครับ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 อย่าเพิ่งส่งครับครับอย่าเพิ่งส่งครับครับ ส่งส่งได้ไหมครับ
ยังยังรอเพื่อนมาก่อน
ยังยังไม่ให้ส่งจนกว่าเพื่อนจะมารับทราบครับ ครับพี่เปาช่วยหมอด้วยครับ พี่เปา ขอหมอสองนาที อ่าครับ ไปนะ โอเคจะเสร็จแล้วครับอีกนิดนึงครับใกล้แล้วครับหมอหมอ ยี่สิบนาทีใช่ไหม ส่งส่ง จี พี เอส ได้แล้วยังครับ
ส่งเลยส่งเลย
ครับผม
มึงเข้ามาได้ไงวะมึงเข้ามาได้ไงทางนั้นอะ
ไปจกเพื่อน ไปเลย อ๋อ
รอมารอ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  มึงมีซาวนักฆ่าไหม
ทำไม เฮ้ย
ซาวเวลาให้เขากลัว
เอาให้
ได้ดิ
ซาว
กลัว
ทำไมอ่ะ
ให้โกโก้กลัว
ด้วย เอาให้กลัวด้วย
ตาราคาเหรอ
ใช่เปิดซาวนักฆ่าแบบให้โกโก้กลัว
กูไม่กล้าเปิดกูกลัว เดี๋ยวมัน เถือกเถือก เปิดสิมึงเปิดมึงลองหาดิ
ถ้าเขาเข้ามาบอกเขาให้ยืนตรงนู้นนะถ้าเขาไม่
พี่เป
ได้
ยืนตรงนู้นแทงนะ
า
ยืนไกลๆยืนไกลๆไม่งั้นตาย อย่าควักอาวุธควักอาวุธผู้หญิงตาย
ตัวตัวดีกว่ามั้ง
หุบปาก
อ้าวปากทำไมก็
หุบปากเธอดี
ก็ตัวตัวไงตัวตัวดีกว่ามั้งง่ายกว่า
ไม่รักแควนเหรอ
ตัวตัวอะไร ตัวตัวอะไร
รักแควนไหมอยู่เฉยๆ
ตายดีกว่ามั้งตายดีกว่ามั้งมายืนใกล้ขนาดนี้ตายดีกว่ามั้ง
ครับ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 
ออกออกไป
ครับ
เอาแล้วคุณจะจับเขามาทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ยืนอยู่แล้วยืนอยู่เฉยๆถ้า
เออ
ไม่ต้อง
แม้แต่
จะทำ
เดิน
ก้าวเดียวผู้หญิงตาย
หมอนะคะ ช่วยหมอด้วยครับ
คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกเหรอ
ช่วยหมอด้วยครับพี่เปา
อยากเป็นพระเอกมากใช่ไหม
เวียสุกลวัฒน์ใช่ไหม
เออทำทรงเวียอีกแล้วเว้ย
วีวีรภาพใช่ไหม
เรื่องเรื่องพวกเนี้ยถ้ารักจริงอ่ะเออแล้วแต่คนมันจะคิดอ่ะ เอ็งรักเขาจริงปะล่ะไอ้หนุ่ม
ถ้าอยากให้เขารอดโอน
ช่วยหมอด้วยครับ
อยากให้เขารอดอ่ะใช่
ตังมา
ช่วยหมอด้วยค
โอนตัง
เอา
ร
มา
เอาเอาเอาสู้ตายนะผู้หญิงตายนะ
ับ
ตังดิตังดิ
ช่วยหมอด้วยครับ หมอง่วงค่ะ
ผมบอกแล้วคุณหมอย้อย ว่าพี่เปาอ่ะเขาไม่ได้รักคุณเขารักตัวเอง ถ้าเขารักคุณน่ะเขาคงไม่แทงพวกผมหรอก
ไม่ค่ะพี่เปารักหมอค่ะ เลือดไม่มีค่ะ
ว่าไถเงินก็ไม่ได้หรอกแก๊งเนี้ย ไถเงินไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยชีวิตนักสู้
แกงกูไม่เอาเชี่ยอะไรเลยสัตว์ทีเดียว
สภาพ
ไม่ต้องเล่นเลย เฮ้ย
เจ้าใช่ไหมฮะเจ้าใช่ไหม
อาจจะกูฟื้น
<coughs> เจ้าใช่ไหม
เอาพระเอกอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
เลวมาก แกมันเลว
ตอตีช่วยด้ว
ไป ไปเว้ย
ยตาตี
อยากรู้ว่าใครจะมาช่วยอยากรู้จริงๆ
ตาตีช่วยด้วย ตอตีช่วยด้วย
กูไม่มีเปย์มีเปย์ไหม
กูก็ไม่มี
ปล่อยให้นางเอกปล่อยให้นางเอกปล่อยให้นางเอกมาช่วยพี่เปาลองมาช่วยพี่เปา
เออนางเอก <laughs> เป็นนางเอกตายซะ
รักกันนักเลยรักกันนัก
เดี๋ยวหมอจะไปช่วยเปาเองคอยดูนะคอยดูนะคอยดู
ทำไมเปย์ไหม
ไปเถอะไปดิเช็คดิมึงเช็คดิเอาเอาข้าวมาดิ
มึงเฉือนไม่ได้มึงเฉือนให้เขาเหมือนหมูดิ
เฮ้ย
เขาไม่มีเปย์
มีเป็นเว
งั้นปล่อยให้หมอมาชุบแล้วกัน
โอเคไปเอาข้าวมีข้าวไหม
พูดไปหมอก่อนว่าเคสอยู่นี่
ไม่ต้องหรอกเขารู้
หลบไปหลบไป
ถ่ายต้องถ่ายให้เขาเห็นสิเฮ้ย เดี๋ยวเรารีบออกไปเรารีบออกไป
มา
ตอตีช่วยด้วยตอตี เขาจะมามาจริงจะมาได้เหรอเขาจะรู้เหรอเราอยู่ตรงเนี้ย เราก็ต้องไปช่วยพี่เปาด้วยครับ ต้องให้หมอมาชุบก่อนครับถึงจะแบบ ถึงจะ ไปช่วยพี่เปาต่อได้ครับ เพราะตอนนี้คือแบบ ช่วยใครไม่ได้เลยครับผม ดูซิว่าจะไปยังไงต่อนะครับ ไม่อยากให้เปาโดนอุ้มเอ๋อครับ เดี๋ยวหมอช่วยพี่เปาเอง แต่ตอนนี้ส่งงานก่อนครับมหาลัย ครับเป็นหมอขอทำงานมหาลัยก่อน แล้วก็จะได้ใกล้เสร็จแล้วครับอีกนิดเดียวเอง แป๊บนึงนะ กำลังจะส่งงานครับ พอดีเลยงานเสร็จพอดีตะกี้เลยครับ ก็ตอนที่ลุงชุงลุงตะกี้นี่ครับ ก็นั่งทำ งานก็เสร็จพอดี ครับไปเราส่งงานกัน ขอบคุณคุณเจลลี่สำหรับการไปเจ้าน้องเมอร์ด้วยขอบคุณมากครับ คุณเจลลี่ขอบคุณครับ ครับ story ดีโอ้ยขอบคุณค่ะ ใครที่ชอบหมอก็ กด sub ได้นะครับผม แล้วก็พอ sub สามเดือนก็จะได้รับ หมอจะรับใน Facebook นะ Facebook ส่วนตัวหมอนะคะผม มันจะมีใครมาช่วยไหมนะ เดี๋ยวหมอลองเก็บโอเคอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าสองคนนั้นเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้หายไปไหนกันหมดแล้ว ชอบหมอตองหอเหรอคะอุ้ย ขอบคุณครับ ช่วงนี้เป็น final ด้วยแหละ ก็เลยอาจจะมีแบบ แต่ก็ยังได้อยู่นะ หมอก็ยังแบบโอเคอยู่ แบ่งเวลาให้ stream ได้ค่ะ เพราะรู้ว่า แบบมีคนที่คิดถึงอยากให้มา stream ก็เลย พยายามจะมา stream ตอนนี้เรียนอยู่ปีสี่ครับผม ใกล้จบแล้วงานใกล้เสร็จ กำลังจะส่งแล้วครับงานงานส่งเที่ยงคืน แบบเป๊ะๆเลยครับ อ่าเรียบร้อยส่งเนาะ โอเค ส่งงานแล้วครับส่งงานแล้วครับส่งงานแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับงานครับงานพอแล้ว แล้วเมื่อไหร่หมอจะมาแล้วเนี่ยฮะโอ้ประเทศไทย คือ เมื่อไหร่หมอจะมา จะเอ่อไหมเนี่ย ครับ คือ หมอต้อง หมอต้องไปช่วยพี่เปาด้วยดิ ไงดีวะ มันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากต้องรอหมอมาหมอให้รู้เคสไหมนะ อ๋อทำยังไงดี ทำยังไงดีอ่ะ ขอบคุณสิบเอ็ดด้วยครับ หมอหายไปแล้วอ่ะ ทำยังไงดีนะหมอไม่มาหมอเขาไม่มาสิ ทำยังไงดีนะ ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี หมอก็เห็นเคสเราหรือเปล่านะ หมอไม่กี่คนในประเทศเช็คไม่ได้ด้วยทำยังไงดี <gasps> หมอมาแล้ว คุณหมอรบกวนด้วยค่ะเออพอดีว่าเออหมอโดนแป๊บนึงนะพี่เปา
โอ้มาสรุปอะไรตรงนี้ครับเนี่ย หึ
พี่เปา
พี่เปา
มันมีพี่เปาอยู่อยู่ในไหนป่ะคะเหมือนกับว่าโดนอุ้มลงหรือว่าแบบเขารอดอยู่ไหมเขาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้คือหมอไม่รู้พี่เปาหายไปไหนแล้ว
โอ้โห คือ ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เปาผมก็ไม่รู้นะ
พี่เปา เราจะรู้ได้ไงว่าเคสนี้โดนอุ้มหรือเคสนี้โดนอะไรไหมคะเพราะเมื่อกี้นี้เขาลากไปแล้วอะ
ต้องต้อง
เราก็
จึงต้องหาเบอร์เข้ามาครับมีเบอร์ไหมมีเบอร์พี่เปาไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เคสอุ้มแบบเยอะมากอะ ทั่วทั้งเมืองไปหมดเลย
ตอตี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 ได้หมอบ้าดีหมอบ้าดีตีมาตีมาดีมาพี่เปาโดนอุ้มหรือเปล่าไม่รู้ตอตี
หมออยู่ไหนครับ แล้วคุณหมออยู่ไหนครับพี่เปาก่อนเดี๋ยวผมเคลียร์เองพี่เปาอ่ะตอนนี้หมออยู่ไหนหมออยู่ไหน
อ๋อหมอเมื่อกี้หมอ หมอมีคนมารับแล้วค่ะตอนนี้หมอกำลังกลับโรงพยาบาลตอนนี้พี่เปาโดนอุ้มค่ะตอตี
โอเคได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาโอเค ครับ ครับ พระเอก นอนน้อยครับแล้วจะถึงไปเที่ยวโอ้ย หมอ โอ้ใช่ หมอ นี่ไงแท็กซี่ เราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่า พี่ปออยู่ไหนโดนอุ้มหรือเปล่าหรือว่าโดนถ่วงน้ำหรือโดนอะไรไปแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ ว่าตำรวจเหรอ ทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะ อืมทำยังไงดีนะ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  ถ้าเบอร์เบอร์มันจะขึ้นใช่ไหม ถ้าเบอร์ ยังเอาตัวเองไม่รอดเลย จะมาช่วยคนอื่นยังเอาตัวเองไม่รอดเลย ประเทศไทย โอเค ไป ไปครับไปครับไปโรงพยาบาลไปไปไปโรงพยาบาล